ยี่โถนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กลำต้นมีความสูงประมาณ สองถึงห้า เมตรนะครับลำต้นแตกกิ่งน้อยมากนะครับทำให้มีทรงพุ่มโปร่งกิ่งมีลักษณะยาวนะครับตั้งตรงขึ้นเปลือกลำต้นมีสีน้ำตาลนะครับสามารถลอกออกเป็นเส้นได้ส่วนเนื้อไม้นะครับเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับเปราะหักง่าย หากใช้มีดกรีดจะมียางสีขาวคล้ายน้ำนมไหลออกมานะครับประโยชน์ของยี่โถนะครับยี่โถนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ดอกเป็นสำคัญนะครับเนื่องจากต้นมีกิ่งน้อยนะครับ แต่แตกดอกเป็นช่อจำนวนมากแต่ละช่อมีดอกขนาดใหญ่นะครับดอกสีสดใสนะครับดอกใช้ต้มย้อมผ้านะครับใช้เนื้อผ้าสีแดงชมพูรวมถึงน้ำคั้นผสมทำกระดาษสานะครับให้สีกระดาษมีสีฉูดฉาดขึ้นนะครับคนทั่วไปนะครับนิยมนำลำต้นกิ่งตากและใบมาตากแห้ง นำมามัดรวมกันก่อนนำไปใช้สำหรับกำจัดและป้องกัน นะครับพวกหนูแมลงสาบต่างๆได้นะครับ ใช้ฆ่าหนูและฆ่าแมลงสาบได้นะครับโดยการนำ ยี่โถเนี่ยไปวางนะครับในยุ้งฉางนะครับเพื่อฆ่าหนูแล้วก็ฆ่าแมลงสาบที่ใช้ทำลายข้าวนะครับ น้ำต้มทุกส่วนใช้ผสมข้าวนะครับสำหรับกำจัดหนูนกหรือแมลงตามทุ่งนาได้นะครับสำหรับ ต้นยี่โถนะครับพิษและ สรรพคุณของยี่โถนะครับ ทุกส่วนของยี่โถนะครับไม่นิยมมาทำยาเพราะว่ามีสารพิษโดยเฉพาะลำต้นใบนะครับมียางสีขาวนะครับที่มีสารพิษปนอยู่ออกฤทธิ์ทำให้การทำงานของหัวใจและระบบประสาทเนี่ย นะครับเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วก็จะมีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนนะครับตาผ้ามัวมองไม่ชัดนะครับก็เลยไม่นิยมนำมาทำเป็นยานะครับกินไม่ได้นะครับต้นยี่โถอันตรายนะครับอาจจะทำให้หัวใจวายชีพจรต่ำลงนะครับกล้ามเนื้อหัวใจไม่บีบตัวนะครับ หรือว่าหัวใจอาจจะหยุดเต้นได้แล้วก็เสียชีวิตได้โดยง่ายนะครับฉะนั้นต้นยี่โถนะครับยางของเขาเนี่ยมีโทษนะครับฉะนั้นเราอย่ารับประทานโดยเด็ดขาดนะครับปลูกเพื่อความสวยงามเป็นไม้ประดับนะครับหรือเป็น ใช้ยากำจัดแมลงสาบหนูก็ได้ครับ